วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟ ในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล พนักงานเทศบาล อปพร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดโครงการฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟในอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัยเมื่อมีเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับพนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างที่ปฏิบัติงานในสำนักงาน และประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการในการติดต่อราชการกับหน่วยงานต่างๆในอาคารสำนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานในการประสานงานแจ้งเหตุฉุกเฉิน การเข้าระงับเหตุ รวมถึงการประสานกับหน่วยงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องตามแผน กิจกรรมประกอบด้วย อบรมการดับเพลิง ทฤษฎีการเกิดไฟ การใช้เครื่องดับเพลิงขั้นต้น การใช้แก๊สหุงต้มอย่างปลอดภัย การอพยพหนีไฟ จิตวิทยาเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย โดยวิทยากรครูฝึกฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองมหาสารคาม และภาคบ่าย กำหนดฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟ ตามลำดับเหตุการณ์ และขั้นตอนการฝึกซ้อม โดยสมมุติเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง มีหน่วยงานร่วมสนับสนุน ฝึกซ้อมแผนได้แก่ โรงพยาบาลมหาสารคาม โรงพยาบาลอินเตอร์เนชั่นแนล สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม สมาคมกู้ชีพเทพนิมิตรมหาสารคาม อปพร หลังจากนั้นได้สรุปการฝึกซ้อม แผนระงับอัคคีภัยและอพยพหนีไฟ และมอบใบประกาศแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้
อพยพไปณจุดรวมพลนะครับไปณจุดรวมพลบริเวณโรงรถนะครับโรงรถ ตอนนี้นะครับทาง โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลมหาสารคามและโรงพยาบาลมหาสารคามอินเตอร์ สีเขียวก็ โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลแล้วก็ ในการ อพยพหนีไฟ
ศึกษา ยี่สิบห้า คน ไปราชการ สิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ สี่ ครบค่ะ
ที่เป็นความรู้จริงๆ เพราะทุกท่านเองเนี่ยอาจจะเอาเก็บย่อยในเรื่องของความรู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในส่วนตัวได้ บางคนเห็นไฟก็กลัว
อนุญาตครับหนึ่งสองสาม อนุญาตครับ
ลำดับต่อไปนะครับ
อนุญาต
อาสาสมัครป้องกันภัยสำนักช่างนะครับ
ขออนุญาตครับ ครับ
ลำดับต่อไปนะครับกอง
ซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสำนักงานเทศบาล
เทศบาลเมืองในครั้งนี้ นับว่าเป็นผลดีอย่างยิ่ง เพื่อให้ผู้บริหารเทศบาลพนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำและพนักงานจ้าง
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยครับ อ่าชูกำปั้นครับ หนึ่งสองสาม